สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ YouTube เราไปเที่ยวนะครับผม สำหรับคลิปนี้เราก็มาอยู่ที่จังหวัดฉะเชิงเทรานะครับผมกำลังเดินทางไปที่ วัดพุทธพรหมยานนะครับผมสำหรับคลิปนี้เราก็พาทุกคน เข้าวัดนะครับผมเที่ยววัดทำบุญไหว้พระกันนะครับ วันนี้มา ครบสมาชิกของช่อง <laughs> เราไปเที่ยว เดี๋ยวเรา จะไปที่เป็นจุดลานจอดรถเป็นท่าเทียบเรือนะครับ วัดพุทธพรหมยานต้อง ขึ้นเรือข้ามฝั่งเข้าไปเป็นเกาะอยู่ ของแม่น้ำบางปะกงนะครับผมเดี๋ยวเรา ทานข้าวเสร็จแล้วกำลังจะเดินทางต่อนะครับ ตอนนี้อยู่ที่ฉะเชิงเทราแล้วนะครับผม ก็ฝากทุกคนติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ช่องเราไปเที่ยวด้วยนะครับ เดินทางไปที่ลานจอดรถวัดครับผม ไปกันครับ ตอนนี้เรามาถึง ลานจอดแล้วครับผม โอ้โห ดูคนครับ นี่ขนาดมา แต่เช้าแล้วนะครับเนี่ย เข้านี้ดีกว่า เข้าช่องนี้เหรอ
น่ารักลูก
โอ้ครับ ตอนนี้เรามีมีรถสองแถวรับส่งนะครับ เพราะว่าลานจอดรถคนเยอะมาก
อย่างเงี้ยเรารู้สึกว่าแบบ กลัวเทไงกลัว
ก็มีสองแถวรับส่งนะครับผมเพราะว่า ลานจอดรถมันไกลมาก
หายนะ แต่เป็น หายนะ
โอ้ยดูคน ดูรถ ตอนนี้นะครับเราก็มาถึง จุดขึ้นเรือนะครับผม ตอนนี้ลานจอดรถจะกว้างมากนะครับแต่เขาถ้าเราจอดไกลๆเขาก็จะมีสองแถวรับส่งนะครับผม ตอนนี้นะครับเนี่ยครับตรงท่าจอดเรือเทียบเรือขึ้นเรือไปวัด วัดพุทธพรหมยาน ด้านหน้าก็จะมีองค์พระ ไปขึ้นเรือกันครับ ค่าขึ้นเรือคนละยี่สิบบาทนะอยู่ใกล้ๆ โอ้เย็น อากาศเย็น นี่นะครับ ถ้าขึ้นเรือไปวัดนะครับอ๋อขึ้นเรือข้ามฝั่งครับนิดเดียวไม่ไกลครับมองเห็นวัดอยู่สวยมาก โอ้สวยสุดๆมีเรือซิ่งด้วยปะ <laughs> เรือซิ่ง
เดี๋ยวรอก่อนนะพี่เรือเต็มแล้วนะครับ
อ๋อครับ เรามาเรือเต็มพอดีครับต้องรอก่อน เราเปลี่ยนฝั่งครับเปลี่ยนเรือ ฝั่งนี้ก็ไปได้ขึ้นได้สองท่าครับมีสองท่า เราเปลี่ยนท่าใหม่เพราะว่าไปเมื่อกี้เต็มพอดี ตรงนี้เข้ามาใหม่ไม่ต้องรอ เพราะนั้นก็ต้องรอ
ต้องวนขึ้นนั่ง
ข้างบนได้ไหมครับ
ได้ครับกระไดอยู่ข้างหลังนะครับผม
ครับผมขอบคุณมากครับ เราขึ้นข้างบนดีกว่าดูวิว ขึ้นบนดีกว่าดูวิว ชั้นสอง นี่เลย เอาตรงไหนดี ตรงไหนดีใหญ่ ข้างหน้าเลยไหมข้างหน้าเลยไหม ข้างหน้าดีกว่าไหมไปข้างหน้าดีกว่าใหญ่ เราไปข้างหน้าดีกว่า
บอกให้มาลำนี้ ข้ามวัดลงเรือ
นี่เลยเรา
พี่ครับต่อลงเรือนะครับ
นู่นครับวัด นั่งชั้นสองเลย โอ้คนเยอะแป๊บเดียวไม่นานก็ได้ออกโลก
ข้ามวัดลงเรือ
ตอนนี้เรือออกแล้วครับผมข้ามฝั่งมาจากฝั่งหนึ่งไปอีกฝั่งหนึ่งครับอยู่ใกล้วัด นะครับฝั่ง จะมีสองท่าโน้นท่าหนึ่งเรือเราน่าจะไปอีกท่าโน้นหรือเปล่า มุ่งหน้าไปท่าโน้นแล้ว ตรงนี้ก็จะเป็นแม่น้ำบางปะกงนะครับผมนู่นอีกลำหนึ่งกำลังออกมา เข้าแล้วครับนิดหน่อย เนี่ยวัดอยู่ติดริมน้ำแล้วผมใกล้ๆครับผม คนเยอะมากครับ เนี่ยนะครับผมขึ้นจากเรือนี่คือตู้ ร่วมทำบุญน้ำมันเรือนะครับผมตอนนี้เราขึ้นจากเรือมาแล้ว นะครับ วัดพุทธพรหมยาน ก็จะมีตู้ให้หยอด ตังนะผมค่าขึ้นเรือนะครับผม นี่ด้านบนโอ้โห ตรงนี้จะเป็นเรือ เรือสำเภาจุดแรก เดินชมบรรยากาศภายนอกกันครับ เข้ามาด้านในก็จะมีร้านค้านะครับผมเป็น ด้านล่างก็เป็นร้านค้าด้านบนเป็นคาเฟ่นะครับ ด้านบนเป็นคาเฟ่ใช่ไหมครับ
ใช่ครับผม
อ๋อ เอาขึ้นตรงไหนครับด้านบน
ตรงไปซ้ายมือครับ
อ๋อฝั่งนี้ ด้านล่างเป็นร้านค้านะครับ ตรงมาฝั่งนี้ก็จะเป็น คาเฟ่ อ๋อเนี่ยครับ เดี๋ยวเราขึ้นไปดูคาเฟ่ครับผม ขึ้นไปดูคาเฟ่ก่อน นะครับ มาขวามือลงจากเรือขวามือทางขึ้นอยู่ ด้านขวามือ ขอบคุณมากครับ นี่ด้านบนเป็นคาเฟ่นะครับผม ขออนุญาตถ่ายหน่อยนะครับ บรรยากาศติดริมแม่น้ำ บรรยากาศดีแล้วครับผมลมเย็นๆวันนี้ ริมแม่น้ำ ตรงนี้เป็นวิหารแก้ว อมาตยกุล วิหารแก้วอมาตยกุล เราขึ้นจุดแรกกันเลยครับผม ตรงนี้อาหารปลา ถอดเกิบก่อน ตรงนี้เป็นจุด ศาลา วิหารแก้วอมาตยกุลตรงนี้เป็นชั้นล่างนะผมด้านล่างนะครับผม ก็จะมีจุดให้เรา ไหว้พระ ผ่านบูชาพระรัตนตรัย จุดนี้ก็จะเป็นจุดบูชาวัตถุมงคลนะครับผมด้านล่าง ของวิหาร แก้วอมาตยกุล อันนี้ก็มีร่วมซื้อที่ดิน แผ่นทอง ทำบุญหล่อรูปเหมือน หลวงปู่ปานหลวงพ่อ พระราชพรหมยานวัดท่าสูงนะครับผม
เขาจะรอใบนี้
ทำบุญนะครับผม หล่อรูปเหมือนนะครับผม ของหลวงปู่ปานวัดบางนมโคแล้วก็หลวงพ่อพระราชพรหมยานวัดท่าสุง หนึ่งร้อยบาท บรรยากาศดีมาก ไปขึ้นด้านบนกันครับ ด้านบนวิหารแก้วอมาตยกุล ตอนนี้จะเป็นชั้นบนของวิหารแก้วอมาตยกุลนะครับ โอ้โหนี่ครับเขาก็จะประดับ ตามฝาผนังด้วยกระจกนะครับผม ตอนนี้ตามเสาก็เป็นกระจกล้อมรอบ ด้านบนก็จะมี เป็น องค์พระนะครับผม ก็จะมีเป็นบาตรให้เราทำบุญหยอดเหรียญ ใส่เหรียญข้างในบาตรนะครับเรียงไว้ เป็นจุดเป็นจุดครับผม สวยเลยนะครับฝาผนังก็จะเป็น กระจก จุดต่อไปครับผมเราจะไปวิหาร หลังใหญ่ครับผมองค์ใหญ่หลังใหญ่มาก ข้างหน้าก็จะมี องค์พญานาคนะครับผมสวยงามมากเลยครับ ด้านในเป็นวิหารแก้วเหมือนกันนะครับผมดูเนี่ย ประดับด้วยกระจกเต็มเลยครับ
กล้องคอยถ่ายใหญ่ เห็นบอกว่าต้องไม่เอาขานะกล้องคอยถ่าย
ดูนะครับเราเข้าไปด้านในกันครับผม โอ้ด้านหน้าองค์พญานาค สวยมาก เราเข้าไปด้านใน เขาเรียกโบสถ์หรือว่าวิหารไม่รู้ <laughs> แต่ผมจะเรียกพี่ผมเรียกวิหารเพราะว่าผมดูจากรูปทรงแล้ว มันไม่น่าโบสถ์โอ้ดูเข้าไปข้างในครับ โอ้โห ผู้คนเยอะมาก ด้านในตรงนี้เป็นชั้นล่างนะครับผม เดี๋ยวเราค่อยขึ้นข้างบนอีกทีหนึ่ง สวยเลยนะครับผมประดับด้วยครับเพดาน เป็นกระจก ทุกที่เป็นกระจก สวยเลยครับดูบรรยากาศ ประมาณนี้นะครับ คนจะเยอะหน่อย วันนี้เป็นวันอาทิตย์ด้วย
พี่เนี่ยแต่งตัวเปรี้ยวมากแต่พี่ยัง เข้าใจปะเข้าใจใช่ปะ
เขียนชื่อ
ค่ะ พี่เนี่ย อันนี้เขียนชื่อนะคะพี่เขียนชื่อคำอธิษฐานแล้วก็มาใส่ตู้นี้ได้เลยค่ะเดี๋ยวช่วงบ่ายจะนำไปหล่อพระ
ครับผม
ฮะ
ทำบุญแผ่นทองนะครับผม หล่อพระเขียนชื่อก่อน ทำเขียนชื่อแล้วก็ไปหยอดตู้กันครับ
เออพี่ก็ไม่ไหวเหมือนกัน แบบเป็นประชาสัมพันธ์แล้วนะ แอนไม่ได้นะ มันทนไม่ไหวมันพอเห็นไง เอาของเลยที่ไหนเขาวัดเราด้วย
ฝั่งนี้ เราเดินทะลุมาได้นะผมชั้นล่าง เดินทะลุมาดูฝั่งนี้ อ๋อ ฝั่งนี้ก็เป็นองค์พญานาคสวยงามเลยครับผม โอ้มาเดินรอบได้ไปถึงโน่นเลยครับข้างในน่าจะเป็นกุฏิ ข้างในก็ยังก่อสร้างยังดูแล้วยังก่อสร้างยังไม่เสร็จร้อยเปอร์เซ็นต์ดีนะครับผม จุดนี้เขาก็จะหล่อพระนะครับวันนี้ทำการหล่อพระ โอ้สวยอะ ตรงนี้สวยดีครับผม เดี๋ยวเราขึ้นไปดูชั้นสองของโบสถ์ วิหารแก้วกันนะครับผมด้านบนเมื่อกี้เราดูด้านล่างแล้ว ขึ้นไปด้านบนกันครับ ตอนนี้ด้านบนยังเข้าไม่ได้นะครับผมยัง ก่อสร้างยังไม่เสร็จเลยครับผมด้านบนให้ดู จากด้านนอกได้ครับ แต่ก็เป็นองค์พระ สวยเลยนะครับด้านบน ถ้าเสร็จนี่น่าจะสวย เดี๋ยวเสร็จเราจะมาดูอีกรอบหนึ่ง ยังก่อสร้างอยู่ครับเป็นองค์ น่าจะเป็นพระศรีอริยเมตไตรนะครับผม ไม่แน่ใจเหมือนกันครับ แต่สวยงามมากครับผมด้านใน เพดานก็จะเป็น กระจกหมดเลยครับ ด้านข้างก็ประดับด้วยกระจกหมดเลย แต่ยังไม่เสร็จครับผมยังเข้าไม่ได้ครับตรงนี้ห้ามเข้านะครับด้านบน ก็จะมีประมาณนี้นะครับผม นี่ก็เป็นบรรยากาศด้านบนของอุโบสของโบสถ์อุโบสถ หลังใหญ่นะครับผมแต่ก็ ภายในบริเวณวัดก็คือยังยังเสร็จ ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับผม น่าจะเป็นวัดใหม่เลยครับผมเพราะว่าแต่ละจุดใหม่ทุกหลัง ทุกทุกวิหารทุกโบสถ์เนี่ย ที่เราเข้าไปอ่ะยังใหม่อยู่เลยครับผม น่าจะเป็นวัดใหม่ยังเสร็จไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ดีนะครับผม รออีกสักนิด แต่ผู้คนดูครับดูคนเยอะมาก ผู้คนเข้ามาตลอดเลยครับ เยอะมากครับผม ด้านใน ฝั่งนี้ก็ อีกฝั่งหนึ่งของโบสถ์นะครับผม นี่ครับด้านนี้ก็จะเป็นบึงน้ำ ดูสิครับก็กำลังก่อสร้างยังใหม่อยู่แล้วครับผมตรงเนี้ย องค์พญานาคสวยงามมากครับ มีสองฝั่งครับทั้งด้านหน้าด้านหลังเอ้ยด้านข้างครับสองฝั่งข้างก็จะมีพญานาคทาง องค์พญานาคขึ้นนะครับดูครับฝั่งด้านในก็ยังมีก่อสร้างยังไม่เสร็จ ยังไม่เสร็จสมบูรณ์ดีครับด้านในก็จะมีอุโบสถอีกไม่รู้เป็นอะไรครับด้านใน เรายังไม่ได้เดินเข้าไปครับผม เราก็จะพาดูประมาณนี้ครับผม ดูแล้วเป็นวัดที่กำลัง เกือบจะร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วผม ตามเท่าที่ดูให้สัก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบแปดสิบเปอร์เซ็นต์ได้ครับผม รออีกสักนิดนะผมถ้าใครยังไม่ได้มาก็ อยากให้มาตอนที่เสร็จเลยครับน่าจะสวยกว่า เนี่ยครับยังมี อุปกรณ์ก่อสร้างก่อสร้างยังวางกันเต็มอยู่ครับผม ตอนนี้ถ้าใครอยากมาก็อดใจรอนิดนึงครับ มาตอนที่เสร็จน่าจะสวยกว่า เดี๋ยวเราลงข้างล่างครับผม ตอนนี้เราก็จะ ลงเรือกลับ ไปที่รถแล้วนะครับผมบรรยากาศของวัด พุทธพรหมยานก็จะมีอยู่ประมาณนี้นะครับผมหากใครสนใจก็ สนใจมาทำบุญไหว้พระช่วงนี้ได้นะครับผมก็เป็นการช่วยกันมาทำบุญเพื่อสร้างวัดนะครับผมเพราะว่าวัดก็เพิ่งสร้างขึ้นใหม่ ยังเสร็จไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับผมหากใครอยากจะมาทำบุญก็เชิญได้นะครับผมที่ วัดพุทธพรหมยานนะครับผม ก็เราจะมาก็ปักหมุดตาม Google Map มามาที่แบบวัดพุทธพรหมยานลานจอดรถท่าเทียบเรือลานจอดรถนะครับเราต้องมาจอดรถตรง ลานจอดรถแล้วก็ขึ้นเรือข้ามฝั่งมานะครับผมเพราะ วัดตรงนี้อยู่ที่มันเป็นเกาะครับผมอยู่กลางเกาะนะครับผม เดี๋ยวเราขึ้นเรือกลับนะครับผมอ้าวเรือไปแล้วไปเรือตรงนั้นไปโน่นแหละแยะไปฝั่งโน้นแหละ ไปโน่นก็ได้มั้ง ไปขึ้นนู่นก็ได้ใช่ไหมครับ ไปครับเราไปอีกฝั่งหนึ่งตอนเรามาเราลงท่านี้ เรากลับเราไปกลับท่าโน้น คนละท่า
ลม ลมมันอยู่ข้างล่าง
บรรยากาศดีมากครับตอนนี้ที่เรามาก็ลมเย็นอากาศเย็น นู่นครับท่าขึ้นเรือลานจอดรถ ลานจอดรถเยอะมากครับผม ถ้าเราจอดอยู่ไกลๆก็มีสองแถว นั่งสองแถวขึ้นมาแล้วก็มาลงตรงท่าเทียบเรือได้ครับ ไปกันครับผม ลงจากเรือครับผมถึงที่จอดรถแล้ว ท่าเทียบเรือวัดพุทธพรหมยานนะครับดูคนครับผม
มีรถสองแถว
คนเดินเข้ามาตลอดครับผม ดูดิครับดูคนเข้ามาครับคนเยอะมาก
ขนาดวัดยังไม่ได้เสร็จ
อ่า
ดีนะเนี่ย
นี่ยังไม่เสร็จร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับเนี่ย คนอย่างเยอะ ดูคนครับ ไปกันครับ ขึ้นสองแถว กลับไปที่รถครับผม ลานจอดรถจะกว้างมากนะครับผมแล้วก็เขาก็จะมีรถสองแถว บริการรับส่งมาตรงท่าเทียบเรือครับผม จึ๊กนั่งนี่ได้ไหมนั่งนี่ โอ้ยเรา จอดเกือบสุดทางเข้าเลย แล้วเรารถก่อน ดูรถโอ้โหนู่น ยังไกล เราต้องนั่งสองแถวเข้าไปครับเพราะว่าจอดไกลถ้าใครมาสายก็ ธรรมดา ถึงรถเราแล้ว ตอนนี้เราก็กลับมาขึ้นรถแล้ว เราจะเดินทางต่อครับผม บอกเลยว่าคนเยอะมากครับวันนี้วันเป็นวันอาทิตย์ด้วยครับผม
มีแล้วเขาจะได้เงินสร้างวัด
ไปกันครับ กลับครับผม สำหรับคลิปวัดพุทธพรหมยานก็จะ มีอยู่ประมาณนี้นะผมจะขอจบคลิปแค่นี้นะครับ เป็นวัดที่กำลังก่อสร้างนะครับผมก็กำลังสวยเลยครับ เป็นวัดใหม่ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปนะครับ ฝาก กำลังใจแรงสนับสนุน กดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเราไปเที่ยวด้วยนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับผม คลิปหน้าไปเจอกันที่วัดมงคลเทพนะครับ จังหวัดฉะเชิงเทราครับผม เราก็จะยังอยู่ที่จังหวัดฉะเชิงเทราแล้วเจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ บ๊ายบายครับสวัสดีจ้า บาย